ขอส่งเดชกาชาสัก โอ้หลังตู้น่ากลัวจังวะ อยากได้โกะ โกะรุ่นพ่อ เอ่อการันตีทุกๆทุกๆห้า step เพราะฉะนั้นไปสอง step พอได้ไม่ได้ช่างมัน เราต้องการปู โอ้ยทอง ท็อปโอ้โห เรียบร้อย ดูทรงไม่น่ารอด อ่ะ step สุดท้ายแล้วกัน พอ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 สำหรับไอดีหลักเออลุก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 เออ ภาษาอังกฤษดิ
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように。
อ๋อ เรียบร้อยเกลือ
母上が自分の意志で呪いを捨てると決めたように。
เฮ้ยอีกตัวอีกตัว มาสองตัวทำไมเลย ห้าทับห้าเลยป่ะไม่ได้ ดูทรงแล้วห้าทับห้าแน่ ใครมาไม่ทันก็รอไฮไลท์ ซึ่งวันนี้คนน้อยเพราะฉะนั้นไฮไลท์น่าจะมีคนดูอยู่ มั้ง <laughs> ไอดีลอง จัดไป โอ้ย ทองเปิดเลยเหรอเอาดิเอาดิ ทองสี่แน่ๆดูทรงแล้ว ไม่น่ารอด จะเป็นเกมหมาหรือไม่ เฮ้ยเฮ้ยทอง ท็อตโอ้ย สองรอบผ่านไป ไฟมันโกหกกี่ step น่าจะไปสุดเลย ยี่สิบห้าเลยถ้ามันไม่ออก ไม่อยากพูดอะ เดี๋ยวมันไม่ออกจริง ท็อตเออสกีบ้า ดี ลองเรียกพี่สาวแทน พี่สาวอุโนะฮานะนี่เหรอ
眠りなな号。
เสียง เดมู
天上天下。
เฮ้ยมาเร็วอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ถ้าแบบนี้ มาที่ step ที่สามเลย ถือว่ามาเร็ว เอ้ยช็อตอีกแล้ว
見たこともないか。
แต้มบุญเริ่มเปลี่ยนไปจากตู้ก่อนนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ใช้ได้ อ่ะการันตี ปู่ก็ต้องมา ปู่ต้องเข้าแล้ว จะได้ครบแก๊ง พี วี พี
この挽回が英字サイド。
ปู่มายากแน่ๆสกิเบะโผล่มาแล้ว เดมูเรียกเรียกดวงครับใช่ใช่เดมูเรียกดวงจริง ปู่มายากแน่ๆแล้วสกิเบะโผล่มาอย่างนี้ มันไม่ค่อยให้หรอก สักสิบ step แล้วกัน อืม ฉ่ำฉ่ำเกลือ ฉ่ำเกลือเลย จริงๆถ้าจบที่ห้า step อะกำลังสวยเลยนะแต่แต่ยังไงก็ต้องหาปู่ด้วยไง อันนี้ ไอ ดี ใหม่ มันต้องใช้ เออ รอบนี้ทองสีหรือเปล่า โอ้ย ซื้อทองสามแล้วนะ ไม่ใช่แล้ว แปลกแปลกแล้ว ปูจ๋าปูปู ปู
見せてやるぞ。
คุณเลด ไม่นะ มาดีห้าสเต็ปล่อเรา แล้วมันก็กำลังจะแย่หลังจากนี้ ปูปู
母上が自分の
โอ้ทุกไอดีเลยนะดาโอ เอาจริงไอดีใหม่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะปู่ คือ พี วี พี มันจะฟูแล้วนะไอดีเนี่ย ผมเลยอยากจะได้ปู่ ไอดีมันใกล้ฟูแล้วอ่ะ
天上天下。
ให้ปลาสองตัว
天上天。
ปลาสามตัวห้าทับห้าเลย เนี่ย ไม่ห้าทับห้าว่ะ อืม ผมว่าผมได้ป้าห้าทับห้ากลับไปก่อน ตัวพี่ ยู พี ตัว พี พี ตอนนี้มีอิชินแดงกับฮิเมะ เปิดลุ้นปู่ดีปะ ก็ดีนะครับ ชินแดงกับฮิเมะถ้าปู่มาอีกตัวหนึ่งก็เอาไปตีจูฮาบัตได้เลย ดีอยู่นะ ถ้าจะเปิด เกมหมาก็คือเกมหมาใช่เกมหมาก็คือเกมหมา มันจะให้ป้าห้าทับห้าผมไปแล้วมันจะไม่ให้ปู่ ดูจากสภาพแล้ว ฮึบ เฮ้ยเกลืออีก เอาให้มันที่สุด เอาให้มันถึงที่สุด โอ้โห ทอง การ skip ที่มีผลหรือเปล่าวะ ไม่การ skip มันทำให้โอกาสออกเยอะขึ้นดิ วันนี้หาเรื่องใช้เพชรอีกแล้วเรา ปกติ ไม่ได้เปิดกาชามันนอนไม่หลับ ไปอีก ปู ปู
この挽回が英治祭。
อ้าว ชิตสิบห้า step ไปแล้ว ปูอยู่ไหนวะ พอดีกว่าครับได้ป้าแล้ว พี วี พี แต่เลือกทีมสู้ก็พอ อีกนิดหนึ่งแล้วกัน ไอดีใหม่
天上天下。
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ามาแล้วปูพร้อมป้าเลย ได้แล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ยี่สิบ step แล้วกัน ยังไงโกก็ยังไม่ออก เพชรเราจะร้องให้ ให้ต้องไม่ร้องสิโอ้ย ถือว่าผมประกอบการดีนะ แต่ป้าเนี่ยทำไมไอดีหลักผมไม่มาอย่างนี้วะ โอ้ยทอง เอาแหละ สุดท้ายอ่ะ เอาป้ามา จบๆไป คุยกันได้ ยี่สิบเป็นเพื่อนกัน ใช่จัดเฟน ยี่สิบ step ไม่ช็อตเลย ดวง step เมื่อกี้นี้ ได้ดึงทุกอย่างไป แล้วผมไม่ได้ฟาร์มหยาดหยาดฟ้าจากกิจก่อนด้วยนะ ป้ามันจะค้างอยู่สี่ทับห้า ถ้ามันไม่ออกอีก
この挽回が英治さ
ห้าทับห้าสองตัวปะเนี่ย โอ้ย ไม่เข้าร่วมแล้วนะ เรายี่สิบพอ ได้ แต่ป้ามันค้างอยู่ตรงนั้นไม่ได้ ต้องไปห้าทับห้า เรามากันขนาดนี้แล้ว สรุปไม่ให้ เอ้ย
この挽回が英治さ
สรุปได้ได้ไอ้นี่แทนเนี่ยห้าทับห้าเนี่ย สภาพ เอามาให้หมด เอามาให้หมด เต็มที่ อู้
ようこそ。
ไปยี่ห้าให้มันจบๆไป สองตัวช็อตดิ โอ้ไม่ช็อตด้วย หยาบคาย ผมกดไปได้ซาซากิเบะมาหนึ่ง มาดูกันว่าซาซากิเบะกับป้าใครจะไปห้าทับห้า
いた。
จะได้กรี๊ดหรือเปล่าวะเนี่ย ไป สุดท้าย การันตี
挽回。
เออปลดปล่อยไปเลย
眠り七号。
เนมูริอีกแล้ว
豪華の
โอ้ กวนตีนแล้ว ออกแบบนี้กวนตีนชัดๆ โอ้ ว่างอยู่สองตัว จริงๆอ่ะ มันไม่ควรไปเกินยี่สิบห้านะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน แต่อันนี้ผมหัวร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไปยี่สิบห้าไอ้ยี่สิบหกเลย เอามาอีกตัวหนึ่งให้มันจบๆดิ แล้วบอกลากันตู้ตู้เวนเนี่ย
この挽回が英治祭。豪華のゆ
พอ ไอ้ซาซากิเบะไอ้เวน ไอ้เวน มันพลาดพลาดผิดตัว ไอ้เซนหลอกวัว เดี๋ยว ตอนแรกป้ามันจะไปห้าทับห้าอยู่แล้วมันเป็นซาซากิเบะวะ ไม่ไอ้ซาซากิเบะเนี่ยมันห้าทับห้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย โอ้ จะเอาป้าโว้ย มันแซงทางโค้งเรามาดูดิ พี่แกมาห้าทับห้าเลยอ่ะ นี่ไง หนังชีวิตสุดๆ
นี่นี่ขวาล่างจอมีปุ่ม Subscribe อยู่นะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปของผม ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วย เจอกัน